พ่อนิ่มแม่ออฟมาถึงแล้วนะครับ ทุกคนพร้อมทีมงานนะครับ
เดี๋ยวหนูจะไปตามหาญาติบ้านนี้อยู่นะลุงจิมหนูจะไปตามหาญาติบ้านจำปาดงอยู่นี่
เอามีญาติอยู่บ้านจำปาดงนี่บอกแม่ออฟ
รบกวน
เออ
เราไม่ต้องแห่ไปเราเราอยู่แถวนี้แหละ
หลายปีแล้ว
อืม
หลายปีแล้ว เป็นญาติที่พลัดพรากจากกันมา
นี่ พลาดภาคหลายปีแล้วล่ะ แต่ว่าเขาอยู่บ้านจำปาดง
เออ
แม่
อยู่ใกล้ไอ้สามแยก
ครับผม
ได้ดิจะปลาลุง
นี่ อืมอยู่ใกล้
แม่
นี่แหละเขาอยู่บ้านจำปา
สามแยกนะบ้าน
สองกิโล
ดง เดี๋ยวจะไปถามหาเขาก่อน
ครึ่งเนี่ย
แม่ใช้คำว่าพัดภาคหรือเปล่าแม่
เจ้าหน้าเขาก็มาตลอด
พลาดภาคแล้วมันถึงละ
ซื้อว่าได้ไหน
มาเลยมายามถามข่าวมันเชียวเนาะ
ซื้อว่าได้ไหน
ชื่อว่าลุงโกมต้องใช้เราไปขายทานแล้วก็ว่าจ๊ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเขาเข้ามานี่เราจะถามเขา
เมื่อเมื่อกี้ก็ก็มีเจ้าที่เทศบาลมา
จะไล่เขาทั้งระเบิดละบ้าน
แต่แต่คิดภาพของลูกสาวแกชื่ออะไรตอนนี้นะกำลังหาชื่อแก
แต่ว่าลองถามเจ้าที่ดูนะครับ ตอนนี้ผมว่าผมก็ถ่ายไว้อยู่แต่ว่าผมยังไม่ลงนะครับเพราะว่า
แต่ว่าเราจะจะยังเอาไข่ลงเลยนะพ่อเดี๋ยวค่อยเอาไข่ลงสำหรับมาม่าด้วยเนาะเออก็ได้รับแล้วนะคะขอบคุณค่ะ
ไผ่ปลูกอยู่ไสสัก ก่อน ว่าเขาซี่ที่ปลูกอยู่ไสเดี๋ยวให้ต้องไปปลูก
เอาลงก่อนนะพ่อลงค่อย
ที่วันนี้ปลูกไผ่เด้อเรา
นะ
ปลูกไผ่อ้อมสระนี่บ่นั่นแหละเดี๋ยวถ้าเบิ่งก่อนโปรเจกต์เขา
เดี๋ยวรอ รอสถานการณ์
นี่นะครับมาหนึ่งคันรถ
อ้าวเราเฮ็ดมาล้างแขน
มีพ่อออฟแม่ออฟนะฮะ มี
นี่มีแต่
พี่เฟื่องนะ
ซื้อมาเนี่ยแหละแม่เอากระป๋องนี่แหละ
ป้าถิน ยายระบ่าวโจ้นะมาถึงแล้วนะครับ
อันนี้น้ำ
ทุกคนทุ่งนาลุงพลเนาะ
ก็หันได้มอก็ทำปัญญาไม่ได้มอแล้วถือมอมา
สิมีตามมาอีกบ่ครับเนี่ยยูทูบเบอร์เฮาเนี่ย
มามี่ค่ะ
มื้ออื่นนะมั้ง
มีเท่านี้บ่ หมื่นบ่
มือนะมี่ ทั้งแอดมินทั้งหลายคนมือเราขับมือไปกัก
อ๋อ ครับผม
เขาไปตัดเสาเสาไฟฟ้า
อืมอืมอืม
นี่ฮะ
แล้วไม่ยัง
ไม่เยอะแล้ว
หนึ่งคันรถนะพ่อออฟก็แม่ออฟก็จะมาอยู่ที่นี่เลยนะทุกคนกางเต็นท์นอนอยู่น้ำกันนี่แหละ
เรื่องบางคนไป นั่นแหละพิษเนี่ย
ฟังเสียงกบเสียงเขียดนะฮะ
ปิดปากก่อน
นิ้วเข่าแล้วเนาะ
ว่าหิวแล้วหลังจากซิมบนข่าวอยู่
นานานาอยู่ในอันเขียวๆเปิดออกมาเลยเขา อัน
มีน้ำยาล้างจาน
อาหาร
ข้าวสารอาหารแห้ง
นี่ก็เสือห้องให้
บอก
ของจมจ
ของลุงจิมบอก
อภินันทนาการกินรถ
จมจ
นั่นนั่นนั่นเปิดอยู่
เออ เออเอามากินก็ดีนะฮะ
กินรถได้
จมจจดหมายผิดซองนะครับ
เอาจดหมายผิดซอง
จดหมายผิดซองและจมจ
อ่าขอบใจหลาย
อืมเอาพึ่งแล้วมาหิม
นี่ครับ
บ่ได้เมื่อตัวเฟืองมื้อนี้
นอน
นอนนี่ค่ะกางเต็นท์นอนนี่กัน
มีหมองนอนแล้วเจ้า
ไปไหน
ไปนอนกับ
ไอ้ตัวเข้ามาแท้
นอนนี่แหละนอน นอนนี่แหละพวกแม่ใหญ่นอนนี่ก็นอนนี่กันก็กางเต็นท์นอนได้
นอนรถกลางน้ำกันนี่แหละขันอยากนอน
นอนกางเต็นท์นี่แหละ
สิ่งแรกสิ่งแรกที่เรา
ครับ
ป้องกัน ยุงอย่างเดียว
คือมาช่วยเป็นอาหารยุงให้หน่อย <laughs> ยุงเยอะนะครับ ยุงเยอะนะครับ เห็นแต่ลุงจิมก็นะครับ ตั้งแต่มาอยู่ก็ยุงยุงเบื่อแล้วเนาะ
เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า
ไม่ตอมแล้วนะฮะ
แล้วนะคะ
ครับ
สวยมากเลยนะคะเนาะ
เน็ตก็แรงอยู่ของไทยมันตองขีดมันแห้ง
กลัวมัน
อ่ะนี่ก็เป็นบรรยากาศครับทุกคนครับ
กลัวมันอับชื้นนะคะ แล้วก็เอามาผึ่งก่อน
ชัยชแนลนอนอยู่นี่
เยอะมากเลยนะคะ
กัมมานี่
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
วันนี้สงสัยไป
มาถึงแล้วนะคะ
ที่ไกลพุละที่ไปนั้นกกอกพุละ
คนละมือบ่
เมื่อเบิ่ง เงินบ่
อืมวันนี้เราจอบเลยเอานอนแทนเรา
โอ้ยมานอนโลดสบาย
ไป
ใช่มือห้องนอน
ไปสิมา
ใช่
เมื่อไหร่พ่อ
ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับ
ว่ามันนี่สุนะ
หันหัน หัน
อันนี้มันเสียบบ่เข้า
บ่ขออนุญาตเด้
แทงตายอะไร
ฝากกดไลค์กดแชร์มานาสตอรี่สวัสดีครับ
ห้ามไหลเด้อลูกอย่าไหลเด้อ
เพราะคนหั่นรถแม่งอะมาง่ายแม่งหั่นเฮือนตากผิด
ถ้าไหลเนี่ยคือไหลตอนเช้าๆแล้วก็ตอนเย็น
ถ่ายคลิปเอาเด้อลูกเด้อ โอ้ หูกล้วยใหญ่ใหญ่
ทำอยู่ป่ะพ่อ
อ่ะ
พ่อ
ก็ดีใจเพิ่นมาเยี่ยมยามถามข่าวครับ มา
โอ้
อยู่กับไทเฮาเนาะ
ทำนี่นี่
นะครับ
ขาบ่
แม่ออพออปากกามาเอาพี่น้องครับประมาณนี้แหละ
โอ้ ฮะ แม่
ไปเอาขาก่อน
เขาขอแม่ลงนั้นหมดเลย
ไปยาต้องขอบริตามหา
ดีแล้วนี่มีแต่คนนี่ตามหา ไม่ได้
นี่ก็เป็นบรรยากาศครับ เอฟ ซี นะฮะดีมากก็ดีใจฮะ
ตามหาเห็ดละโงก
อืม
โอ้สว่างนี่ดิ
ก็เหลืออันนี้เนาะ
กระลอก
โจ้เอาน้ำมาให้ พ่อ กาแฟก็เยอะนะ
เอาของลงแล้วไปขนยูคาเหรอคะ มาให้สาวมันนีด้วยนะคะหน่อไม้
เอาหน่อไม้มาแกงด้วยเนาะ
หน่อไม้ก็เอามา
โอ้พอดีแหละครับผมอยากกินแกงหน่อไม้พอดี
อืมไงแท้
อย่านั่งอย่านั่ง
หน่อบักย่านี่ตัวนี้หน่ออย่างหน่อไผ่บ้านมันนี่
ไปกินซู
ไปเดี่ยม
ไผ่เลี้ยงบ่อ๋อไผ่กิมชูนะครับ
ขอบคุณนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะขอบพระคุณมากๆค่ะ
บ่ได้เมื่อเดี๋ยวมันนี่ผู้ใดเมื่อเนี่ย
บ่ให้ไผเมื่อจะคน
นอนอยู่นี่แหละอันนี้ก็นอนอยู่ในรถ
ว่าอีนายเลิกกดเงินคนเรียกคนร้อนเหรอ
โอ้ยกดจะตีสี่พุ่น
บอกว่าแล้วเนาะ
ให้มันเย็นเย็นเนาะ
อันนี้ก็เป็นของฝากของต้อนครับโอ้เบิ่งหน่อไม้กันเนาะ
นี่เด้อมาเบิกหน่อไม้
ขึ้นหน่อใหญ่แท้
มันก็เลยไปกดเนี่ยไหนเอทีเอ็มก็อยู่
เขาเก็บเรื่องนี้เล่า
หน่อไม้หน่อไม้เอามาให้สาวมานี่พร้อม
ชาติกดก็
โอ้หัว หน่อไม้
โคตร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 หน่อไม้
ปอด ปอดที่โทหน่อบักใหญ่นะฮะ
ทำไมเขากินของหมูเสีย
ใช่แล้ว
นะ จาก พิธีผลจากกกอกนะเนี่ยนะฮะ
กินรถ
ของฝากจากกกอกครับ
มาหากินไหม
แม่ออฟเพิ่นมาเนาะ เอาหน่อใหม่หน่อบักเย้ยมาสี่หน่อครับพี่น้อง นะครับทั่วถึงนี่หรอกนะฮะ พี่น้องยูทูบเบอร์เขาอยู่นี่ก็ทั่วถึงนี่หรอก
ชุดหนึ่งสอง
จ้องเบิดแล้วก็แล้วมันมีหากินไหม
ได้เท่าไหร่ชุดหนึ่งสอง
หน่อบักใหญ่นะครับพี่น้องโอ้นะ
ได้ล้าน
ผักขาเก่ามาป๊อดโถอ่อนซ่อนผักขาเพิ่นคืองามแท้
ทำท่าว่าได้
กลัวรั่วอยู่นะฮะ
ได้ซื้อที่แปลง
เดือนแล้ว
ผักขาเพิ่นโอ้รั่วอยู่ฮะ
แสน
ปัดทิโทนะ
เจ้ามีน้ำอยู่บ่เจ้า
เจ็ดสิบไร่ผลเราชื่อ
นะฮะ
โอ้แล้ว
เอาก็ดีใจครับ
เบิ่งในคลิป
อันนี้ก็หมากไฟฮะโอ้เอาหมากไฟมานำครับบวยหน่วยบักใหญ่ฮะ
ค่า
ฮะ
ค่ารถทำไมต้องผมต้องจ่าย
หวีบักใหญ่หน่วยบักใหญ่เลยนะฮะ มามาจากกกอกของฝากของต้อนนะฮะ ทั้งพุ่นกับบักม่วงกับร้ายฮะ เอฟ ซี มาเพิ่นก็เอาบักม่วงมาต้อนนะครับทั้งหมดเมื่อวานนี่ก็เมื่อก่อนนี่ก็ได้
ค่ารถก็หลายเด้อ
กระราอยู่นะฮะ เอาพ่อออฟ แม่ออฟมาแล้วนะครับทุกคนพร้อมทีมงานเนาะ ถึงทุ่งนาลุงพลแล้วนะครับ เอฟ ซี นะครับ ตอนนี้ลุงพลก็อยู่วังเยี่ยมพุ่นละนะว่าจะออกไปหาเพื่อนบางยาขับรถสวนกันก็เลยกลับมานะ ลุงพลก็อยู่ทุ่งนานะครับ รถไถติดลมนะ กำลังเปลี่ยวขึ้นอยู่ ขอบคุณกำลังใจขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับฝาก เอฟ ซี ดูคลิปไผ่เดอร์เป็นกำลังใจกับแอดมาน่านะครับสุขสุขคนครับ บรรยากาศล่าสุดวันนี้นะครับยามบ่ายเนาะยาม ยามเที่ยงนะครับยามเที่ยง แม่ออฟพอออฟเดินทางมาถึงนะพร้อมทีมงาน สวัสดีครับ